วันนี้เราไปเที่ยวกันนะ
ขับได้เลย นี่ขี่รถมาสามสิบสี่สิบโลมากินของแถวนั้น
<laughs>
เคยเดินมาทานร้านนี้ใช่ไหมคะ
สั่งอะไร
มาอุดหนุนได้นะจ๊ะ
สั่งอะไรไป
ตำซั่ว
ครับ
ตำซั่วที่นี่รสเด็ดนะจ๊ะ ยำซูซ่านะจ๊ะ
ใช่ใช่
ขายยำนะจ๊ะ สะพานขายหน้าสวน
<laughs>
จ้ะสะพานนี้ไม่อยากนะจ๊ะมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ
A few moments later.
ขับรถสี่สิบห้าสิบโลมา กินชายทะเลแค่นี้ ไม่ถึงบางแสนด้วย ดู กินดิ เอออร่อยใช่ไหม
ร้อน ขายให้กินก่อน
ลองชิมแล้วมียาพิษไหม อืม
อร่อย
กระตำใช้ได้ว่ะ
เนาะ
อืม
มาทำอะไรเนี่ย
ไม่ถามอะไรเลยนะ
มาทำอะไรถามอยู่ แล้วทำไมไม่ตอบล่ะ อ้าวมาทำอะไร
มากินส้มตำ
อ๋อ
แป๊บเดียวกลับแล้ว
เหรอ กินตำอะไร
ตำซั่ว แม่ให้กลับไป แกงเขียวหวานนี่
เมื่อไหร่อ่ะ
หืม
เมื่อไหร่
เนี่ย
ไม่ เมื่อไหร่จะวางสักทีชามส้มตำเนี่ย
จะกินมั้งไง
อืม ไม่แล้ว ไม่แล้ว
ไปวางแล้ว
ไม่
ส้มตำหมดแล้ว ไปไหนต่อ
กลับบ้านนี่ไปแกงเขียวหวานน่ะ ต้องแกงเขียวหวานพรุ่งนี้ไปทำบุญอีก
ให้ขับรถมาแค่นี้จริงๆอ่ะ ไปไป
ไปนอนที่ไหนล่ะโชคสะอาดไหม
เขาปิดไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ไอ้ท็อปเที่ยวบ่อย
ท็อปไหนวะ
<laughs> ไอ้ท็อปมันพา
ทำมาละ
มันพามันพาไอ้ใหม่มาเที่ยว
อะอีกแล้วเหรอ
<laughs> นานแล้ว
อุ้ยไม่เคย
มาแล้ว
เหรอ
ไปอ่ะ สวัสดีครับ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ใครมา
มาลี
ใครมา
เดี๋ยวโตก็น่าเปลี่ยน
จำได้เปล่า
เออแต่จริงๆแม่งหน้าเป็ดไม่รู้
ไป เว้ย
อุ้ย
ไม่หรอ ขึ้นได้หมดเลย
เฮ้ยจับหนวดด้วย
โอ้ยดึงตัวหมูแล้วเนี่ย
แล้วเล็บคมนะคะ
ดึง ดึงดึงดึงอุ้มเป็นไหมเนี่ย
เป็นดิแหม อุ้ยง่ายเนอะ
แล้วก็เรียกกับแม่แม่แม่ หรือว่าเราจะต้องกด
เปิดกดเมื่อกี้
อ๋อ
มานี่เลย
เนี่ยแล้วหมวกเป็นรอย